ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่ 25 เดือน 7 พ.ศ. 2564 นะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับได้มาจากเพจจากกลุ่มนะครับเพราะแอดมินนะครับเป็นกลุ่มในเพจนะครับตัวเลขเด็ดเม็ดเดียวที่ให้ไปทุกวัน เข้าเกือบทุกวันนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เป็นแฟนคลับของแอดมินคีนำโชคพารวยนะครับสายวิ่งสายลูดเข้าเกียบทุกวันนะครับเพราะแอดมินเข้ากลุ่มนะครับได้ตัวเลขเด็ดมาก็เอามานำเสนอ FC พี่น้องนะครับ สำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับ เน้นย้ำนะครับต้องซื้อของเขาก่อนนะครับถึงจะได้เข้านะครับ ถ้าไม่ซื้อก็เข้ากลุ่มไม่ได้นะครับแอดมินก็ใบ้ให้แค่นี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับเมื่อวานไม่ทำให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับสำหรับเลขเด่นเมื่อวานก็คือเลข5กับเลข8นะครับ เด่น5กับเด่น8ก็มาด้วยกันนะครับมาในนอยรัฐบาลนะครับมา85 58นะครับสำหรับ8เมื่อวานสายวิ่งสายรูด8นะครับก็จะเข้าตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ78นะครับ48นะครับแล้วเข้ารอบปกติ85นะครับแล้วก็เข้ารอบ VIP นะครับ708นะครับ4เด้งนะครับเมื่อวานถ้ารูด8นะครับ ถ้ารูด5ก็จะเข้า85นะครับในนอยปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับของแอดมินคินนำโชคพารวยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่โชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับเด่นๆเน้นๆคือสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาด รูด0กับ8นะครับ เด่น8นะครับก็จะมี08นะครับ03นะครับ02นะครับแล้วก็01สำหรับเด่น0นะครับสำหรับเด่น8ก็จะมี82 68 38แล้วก็48นะครับสำหรับเด่น8ก็เจาะให้4คู่นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลก็จะมีอยู่3คู่นะครับเมื่อวานเบิ้ลก็ไม่มานะครับวันนี้ก็จะเจาะไว้ให้3คู่นะครับมี88 00 55นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับสำหรับแนวทางชุด3ตัววันนี้ก็ขอให้เข้าเต็มๆนะครับก็จะมี768 984 401นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ ก็จะเจาะให้3คู่นะครับสำหรับงวดวันที่25เดือน7พ.ศ. 2564นะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับทุกการติดตามนะครับ แอดมินก็ขอ FC พี่น้องนะครับทุกท่านมีความโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้นะครับวันที่25นะครับ5โมงเกิน5โมงตรงเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับเม็ดเดียวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ